สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม ล่าสุดปรับ ห้า ครั้งแล้ว สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม เปิดตลาดมีการปรับขึ้น ห้าสิบ บาท โดยราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันยี่สิบสาม บาทจุดห้าสิบสอง สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำ โดยในครั้งที่สองปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท และในครั้งที่ห้าปรับลงอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันยี่สิบสาม บาทจุดห้าสิบสอง สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ